ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC ของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ค่ะ คุณแม่มีของสวยงามฝากเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ เป็นลายนี่ค่ะเขาเรียกว่าลายมะ
อยู่ทำอยู่ไส
ปากกาต๊อบดอกมะเขือนะคะ ราคา 1,600 บาทค่ะ เป็นราคาผ้าหลุดจำนำนะคะ แล้วแต่คุณแม่จะได้ราคามานะคะ แต่ละวันราคาจะไม่ตรงกันค่ะ วันนี้ 1,600 บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืน 1,600 บาทค่ะ เป็นผ้าสานตะกอทอมือนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทค่ะ เป็นผ้าสานตะกอทอมือนะคะ
140
มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ 1,600 บาทค่ะ เป็นผ้าสานตะกอทอมือค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่ได้ค่ะ ค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะ ดอกมะเขือปากกาต๊อปนะคะ ผ้าสานตะกอนะคะ
อ๋อเจ็ดคืนนั่น31อันนี้โอ้หลังหากันอีกพอเลย15 นาที นี่เลย
ผมพี่ลงมาอยู่นี่
ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ
อุ้ยส่งพักเนี่ยอะไรจงไว้ดี
จงไว้อยู่ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ 1,600 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาท ผ้าสานตะกอทอมือนะคะ งานไหมบ้านทางพุ่งค่ะ ตัวยืนคือเป็นไหมจุนนะคะ ไหมบ้านกับไหมจุนบวกกันไหมน้อย 100% ค่ะ 1,600 บาทค่ะ เป็นผ้าสานตะกอนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่เข้าชมช่องของคุณแม่นะคะ ค่ะ ติดตามคุณแม่ให้ติดตามทางช่อง YouTube ค่ะ ค่ะ ดูภาพรวมดูทางช่อง YouTube นะคะ ภาพนิ่ง ค่ะ เป็น add ไลน์นะคะ ท่านไหนยังไม่ได้ add ไลน์กันกับคุณแม่นะคะ ให้ลูกให้หลาน add ไลน์ให้ค่ะ ค่ะ ลูกหลานของเรามีนะคะ เราทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานเรา add ไลน์ให้ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ 1,600 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ รหัส 13 นะคะ ค่ะ นางเทียนค่ะ ค่ะ สวยเหมือนนางเทียนนะคะ 1,600 บาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ราคาของคุณแม่จะไม่ยืนราคาเดียวนะคะ ค่ะแล้วแต่เราจะได้มาค่ะ เป็นผ้าหลุดจำนำนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าลายนางเทียนค่ะ สวยเหมือนนางเทียนค่ะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหน ทักคุณแม่ได้ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,600 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ 1,600 บาทค่ะ รหัส 12 นะคะ ค่ะลายค่ะ ดูตามภาพนะคะ ท่านชอบลายไหนมักลายไหนก็ทักคุณแม่ค่ะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีเม็ดมะขามค่ะ แดงเม็ดมะขามนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีเม็ดมะขามค่ะ แดงเม็ดมะขามนะคะ ค่ะสีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลเข้มค่ะ ค่ะดูค่ะบริวารของคุณแม่จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บนะคะ ค่ะ เพราะว่าบ้านของคุณแม่นกเยอะค่ะ ค่ะตื่นเช้ามานกเขานกกระจิบนกกระจอกเต็มไปหมดเลยค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะไหมทุกวันนี้ก็แพงมากนะคะทุกไอคนทอก็บ่นนะคะบ่นบอกว่าไปไม่ไหวกับไหมนะคะ ค่ะเส้นไหมแพงค่ะ วัตถุดิบแพงค่ะ วัตถุดิบเป็นเส้นไหมนี่มันแพงขึ้นราคาค่ะ ค่ะคนทอก็ร้องโอดโอยแล้วค่ะ มัน ผ้าก็ราคาก็ถ้าขยับขึ้นอย่างนี้ก็50 บาทค่ะ ค่ะ แต่เส้นไหมขึ้นเป็นกิโลละเป็น200-300ค่ะ ค่ะ ของแพงทุกอย่างน้ำย้อมน้ำสีน้ำอะไรก็แพงค่ะ แต่เชือกฟางเอามามัดหมี่ยังขึ้นราคาเลยค่ะ ขึ้นราคาทุกอย่างค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,600 บาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,600 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ 1,600 บาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ เอาไปฝากเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราหรือเอาไปให้เพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราก็ได้ค่ะ หรือจะเอาไปเป็นของขวัญให้กับ ค่ะวันไหว้นะคะ ค่ะวันไหว้ก็ได้ค่ะ ให้กับ วันเกษียณค่ะ วันเกษียณของครูบาอาจารย์ของเรานะคะ ค่ะนี่ก็ 1,600 บาทค่ะ ค่ะ คุณแม่ไม่ได้เลือกผ้าหรอกค่ะ ผ้าพวกนี้ค่ะ เป็นผ้าหลุดจำนำเขาจะส่งให้คุณแม่เลยค่ะ 1,600 บาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ สวยโดดเด่นทุกผืนนะคะ รหัส10ค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะงามทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ ลายนี้ก็ลายสวยๆพื้นผ้าเป็นสีน้ำเงินนะคะ ค่ะเป็นลายใหม่ค่ะ ไอ้ลายเก่าคุณแม่พูดผิดค่ะ เป็นลายโคมห้าค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,600 บาทนะคะ เป็นผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เป็นผ้าสามตะกอความยาว2 เมตรนะคะ ค่ะยาว2กว้าง1ค่ะ มาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะรหัส9ค่ะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีน้ำเงินนะคะ ค่ะลายดอกกระเจียวค่ะ ค่ะสวยค่ะโดดเด่นมากค่ะ 1,600 บาทค่ะ ดอกกระเจียวเหนียวซับค่ะ ค่ะดอกกระเจียวสวยค่ะ ดอกกระเจียวผืนผ้าเป็นสีน้ำเงินนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ จะเอาไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะ หรือจะเอาไปเป็นของขวัญให้กับครูบาอาจารย์ท่านเกษียณนะคะ ค่ะราคานี้พอหยิบพอจับนะคะ 1,600 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะ นี่ก็ลายค่ะ ลายเก่าลายโบราณของเราค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนก็โทรทักค่ะ 1,600 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะผ้าสามตะกอค่ะ ความยาว2 เมตรนะคะ ผืนผ้าเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ ค่ะมัดหมี่ด้วยค่ะไหมขาวค่ะ ค่ะดูนะคะ การมัดหมี่ด้วยไหมขาวมีขาวมีเหลืองนะคะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ที่นั่งดูคุณแม่อยู่นะคะ ค่ะโทรทักเข้ามาค่ะ ค่ะคุณแม่ส่งทั่วไทยนะคะ ค่ะของเราส่งทั่วไทยค่ะ ส่งนอกก็ส่งนะคะ ค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะเราขายของตามเนื้อผ้านะคะ ค่ะราคา 1,600 บาทก็นิ่มหนาแน่นเหมือนกันนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะไม่ได้ทอเครื่องนะคะ บางท่านลูกค้าถามมาว่าทอเครื่องใช่ไหม ค่ะไอ้กลุ่มแม่บ้านค่ะแม่บ้านทำผ้าไหมไม่มีเงินซื้อเครื่องทอนะคะ ค่ะเครื่องทอเครื่องหนึ่งก็เป็นหลักแสนหลักล้านค่ะ ค่ะคุณกลุ่มแม่บ้านท่านก็ ทำแต่พอได้อยู่ได้กินค่ะเป็นสามตะกอธรรมดานี่แหละบ้านเฮาเอิ้นว่าฟืมค่ะ ฟืม 40ฟืม50ค่ะถ้าเรียกในภาษาเรียกกันอยู่ทุกวันนี้ตะกอค่ะตะกอฟืมนะคะ ค่ะสามตะกอค่ะทอมือนี่แหละค่ะ งาน handmade งานมือทั้งนั้นค่ะไม่มีเครื่องนะคะค่ะท่านไม่มีเงินซื้อเครื่องทอค่ะเครื่องทอผ้านี้ค่ะแพงนะคะ ค่ะกลุ่มแม่บ้านค่ะทำแต่พอได้ อยู่ได้กินค่ะเพราะว่าอาชีพการทำนาอย่างเดียวก็ไม่พอกินต้อง เสริมค่ะมีการรายได้เสริมคือทอผ้านะคะ พอได้ส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนค่ะทอผ้าค่ะรายได้ประจำวันค่ะ ค่ะนี่ลายนาคน้อยค่ะ 1,600 บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทนะคะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,600 บาทค่ะลายนี้ลายนาคน้อยค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะท่านไหนยังไม่ได้ add ไลน์กันกับคุณแม่นะคะ ค่ะให้ลูกให้หลาน add ไลน์ให้ค่ะ ค่ะลูกหลานของเรามีนะคะให้ลูกให้หลาน add ไลน์ให้ค่ะ ค่ะเพราะว่า เราจะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะรหัส6ค่ะ ค่ะเรื่องลายมัดหมี่นี้คุณแม่จะไม่ได้ถามเขานะคะเพราะว่าคุณแม่เป็นแผนกฝ่ายการตลาดการขายค่ะค่ะลายไหนที่จำได้ก็คุณแม่ก็บอกนะคะ ค่ะเพราะว่าลายเขาจะ ค่ะไอออกมาใหม่ตลอดนะคะค่ะพวกลายนี้ค่ะ เขาจะเอาเก็บจากผืนนั้นมาใส่ผืนนี้ค่ะเขาก็จะพัฒนาการของการมัดหมี่ไปเรื่อยๆจ้ะ 1,600 บาทค่ะค่ะลายไหนที่ถูกตาค่ะนั่งดูคุณแม่หยิบยกขึ้นมานี่ค่ะค่ะเราถูกอกถูกใจลายไหนนะคะถูกตาต้องใจของเราลายไหนก็ คือค่ะโทรทักคุณแม่มาได้ค่ะรหัสคุณแม่ก็เขียนไว้นะคะค่ะติดรหัสไว้ให้ดูทุกผืนค่ะเพราะว่า เราจะทักง่ายค่ะทักหมายเลขนั้นทักหมายเลขนี้มันจะจำกันง่ายค่ะฝ่ายแผนกจัดก็จะได้จัดดูตามที่ท่านทักหมายเลขมานะคะค่ะมันจะได้ง่ายต่อกันทุกฝ่ายค่ะคุณแม่ไม่รับปลายทางนะคะคุณแม่แจ้งให้ทราบตอนไลฟ์นะคะ ค่ะไม่รับปลายทางค่ะโอนเงินนะคะโอนเงินแล้วก็ส่งของให้นะคะ ค่ะ เพราะว่าเราซื้อของมาขายอยู่แล้วค่ะ ท่านจ่ายเงินเราต้องส่งของให้ท่านทุกวันนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าของไม่ถึงมือนะคะ คุณแม่ตามให้นะคะ ค่ะ มีปัญหาอะไรคุณแม่ตามให้ค่ะ ค่ะ ถ้าของไม่ถึงมือ แต่ไม่เคยมีค่ะ จะช้าหน่อยก็อยู่ที่ปลายทางค่ะ บางทีปลายทางก็ที่อยู่มันไม่ชัดเจนอย่างนี้ก็ช้าหน่อยนะคะ ค่ะ ท่านทักเข้ามาค่ะ ที่อยู่ให้ชัดเจนค่ะ บางท่านที่อยู่ไม่ส่งจังหวัดมาค่ะ บางท่านไม่ส่ง ชื่อผู้รับมาค่ะ ค่ะ การส่งของเนี่ยค่ะ ต้องที่อยู่ให้ชัดเจนนะคะ ของจะถึงเร็วนะคะ ค่ะ เราส่งที่อยู่มาให้คุณแม่ก็ ให้ชัดเจนค่ะ ชัดเจนชื่อผู้รับบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนะคะ ให้ชัดเจนทุกฝ่ายค่ะ ของจะได้ถึงมือเร็วนะคะ ค่ะ บางท่าน ไม่มีจังหวัด บางท่านไม่มีตำบลค่ะ บางท่านไม่มีบ้านเลขที่ค่ะ ตามที่คุณแม่เคยเจอมานะคะ ค่ะ ส่งมาให้เราเขียนไปก็ ค่ะ บางท่านก็อยู่กับที่อยู่นะคะ เบอร์โทรตัวสำคัญที่สุดนะคะ เขาจะโทรหาผู้รับก่อนของถึงมือนะคะ เบอร์โทรนี่ตัวสำคัญค่ะ เขาไปส่งบ้านนั้นบ้านนี้ค่ะ เขาจะโทรหาผู้รับนะคะ สะดวกรับของไหมครับ ของมาส่งแล้วครับ เบอร์โทรตัวสำคัญค่ะ อย่าลืมเบอร์โทรนะคะ ค่ะ ค่ะ ซื้อของกับคุณแม่ทุกครั้งค่ะ ต้องอย่าลืมเบอร์โทรค่ะ สอดใส่เบอร์โทรมาทุกเจ้าทุกคนนะคะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ ลายนี้ก็มีดอกมะเขือปะปนกับนางเทียนด้วยค่ะ เขาจะเก็บตกจากลายนั้นมาใส่ลายนี้ค่ะ ค่ะ รหัส5ก็สวยนะคะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ผืนผ้าเป็นสีเม็ดมะขามเข้มค่ะ 1,600 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,600 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะ ดูแต่ละผืนจะไม่เหมือนกันนะคะ ท่านถูกอกถูกใจผืนไหนค่ะ ที่คุณแม่หยิบยกขึ้นมานะคะ ค่ะ ให้โทรทักค่ะ ดูแล้วค่ะว่าสวยในตาของเราผืนนี้นะคะ ค่ะ เอาไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่หรือจะเอาไปใส่ค่ะ ช่วงนี้บุญงานเยอะนะคะ ค่ะ บุญบวชบุญแต่งค่ะ มีเยอะค่ะ ทุกวันนี้ค่ะ เดือน6นี่ค่ะ ค่ะ ทางอีสานบ้านเฮาค่ะ เดือน6นี่เพิ่นสิถือว่าเป็นฤกษ์มงคลดีเด้อค่ะ ค่ะ เป็นงานแต่งงานบุญงานบวชเพิ่นสิมักจัดไอเดือน6มันเป็นเดือนคู่เดือนเย็นค่ะ ค่ะ เป็นเดือนคู่เดือนเย็นนะคะ ท่านจะจัดงานบุญงานบวชงานแต่งขึ้นบ้านใหม่ก็ส่วนมากจะ เป็นเดือน6นะคะ ค่ะ หาฤกษ์หายามค่ะ มองหาผ้าไหมสวยๆค่ะ ใส่ออกบุญออกงานค่ะ ค่ะบางท่านก็ซื้อสะสมไว้นะคะค่ะของพวกนี้เป็นของเป็นมรดกตกทอดได้นะคะ ค่ะเป็นผ้าไหมเนี่ยค่ะเพราะว่ามันซื้อขายกันได้คือมรดกค่ะให้ลูกให้หลานไปคนละผืนสองผืนค่ะเวลาลูกหลานมาเยี่ยมมาหานะคะ ค่ะคุณแม่บางท่านค่ะท่านมี เงินหน่อยท่านก็ซื้อผ้าไหมไว้เยอะๆให้ลูกให้หลานนะคะ ค่ะแบ่งลูกแบ่งหลานค่ะใช้ค่ะนี่ก็สวยนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,600 บาทนะคะเป็นผ้าสามตะกอค่ะรหัส3พื้นผ้าเป็นสีม่วงค่ะ ค่ะขอล้อมดอกลาวดีนะคะพื้นผ้าเป็นสีม่วงค่ะค่ะขอล้อมดอกลาวดีค่ะค่ะผ้าสามตะกอค่ะความยาว2เมตรกว้าง1เมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ ค่ะยาว2กว้าง1นะคะ ค่ะโทรศัพท์คุณแม่นี่ก็ทุกวันนี้ก็คมชัดอยู่นะคะการดูตามภาพค่ะ ค่ะช่วงนั้นค่ะที่มัวมัวมืดมืดมัวมัวช่วงนั้นค่ะโทรศัพท์คุณแม่โดนน้ำค่ะ ค่ะก็เลยได้จ่ายเงินเสียเงินไปจ้อยค่ะถึงโทรศัพท์ถึงไอ้สว่างมาค่ะ ค่ะภาพกล้องของคุณแม่ก็ดูแล้วว่าน่าจะคมชัดอยู่นะคะ ค่ะแต่คุณแม่ปรับแสงสีไม่เป็นค่ะ ค่ะปรับแสงสีไม่เป็นค่ะรู้แต่ตั้งกล้องแล้วก็คุณแม่ก็หยิบยกขึ้นมาบรรยายได้ค่ะแต่ปรับแสงสีไม่เป็นค่ะไม่เก่งเรื่องนั้นค่ะแต่คุณแม่พอพูดไปได้ค่ะบรรยายไปได้ค่ะเรื่องผ้าไหมค่ะ ค่ะแต่เรื่องโทรศัพท์เราก็วิ่งหาช่างอย่างเดียวค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,600 บาทผ้าสามตะกอทอมือนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะคุณแม่จะยืนอยู่ได้ก็คือกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะค่ะกำลังใจดีเราก็ ต่อสู้ไปได้ตลอดค่ะค่ะนี่ก็ลายสร้อยดอกหมากค่ะลายนี้ค่ะเขาเรียกว่าสร้อยดอกหมากพื้นผ้าเป็นสีน้ำตาลนะคะ ค่ะสร้อยดอกหมากค่ะสร้อยดอกหมากนี้ค่ะเป็นลายของประจำจังหวัดมหาสารคามนะคะแต่ละพื้นที่ค่ะไปเอาผ้าอยู่บ้านบนมาคุณแม่จะไล่เหมือนกัน ค่ะบอกลูกชาย ค่ะ 1,600 บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นดอกมะเขือนะคะดอกมะเขือนี้ก็จะจำง่ายค่ะ
ฮะ เอาผ่ายมันก็
ฮะ เอาผ้าตัวราคา 1,500 เมื่อวานนี้ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,600 บาทนะคะเป็นผ้าสามตะกอทอมือผืนผ้าออกโทนสีม่วงนิดหนึ่งนะคะค่ะรหัส1ค่ะดอกมะเขือปากกาต๊อกค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทนะคะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,600 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนิ่มหนาแน่นค่ะ 1,600 บาทนะคะค่ะที่นั่งดูคุณแม่อยู่นะคะชอบผืนไหนนะคะโทรทักเข้ามาได้ค่ะ ค่ะคุณแม่ก็ ค่ะ คุณแม่ของคุณแม่นี่จะออกลงไปทาง YouTube นี่ค่ะ จะลงคลิปทุกวันนะคะ ค่ะสลับสับเปลี่ยนกันหมุนเวียนกันกับผ้ามือสองค่ะ
เออมันเข้ากัน
จะมีมือสองมือใหม่สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะคะ ค่ะ เพราะว่าคุณแม่นี้ ค่ะ เป็นบ้านผ้าไหมอยู่แล้วค่ะ คุณแม่เป็นบ้านผ้าไหมนะคะ จะทำขายแต่ผ้าไหมค่ะ ท้ายนี้ค่ะ ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ